ใช้สังคมออนไลน์ยังไงให้มีความสุขนะฮะ หนึ่งเลยนะครับ สื่อสารเชิงสร้างสรรค์นะครับโซเชียลมีเดียเนี่ย ทำให้เราเนี่ยสามารถแสดงความรู้สึกนึกคิดอะไรก็ได้ลงไปใช่ไหมแต่เราก็ไม่ควรปิดกั้นความรู้สึกนึกคิดหรือความคิดเห็นของเพื่อนๆที่มีต่อเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็แนะนำให้โพสต์ในเชิงบวกไว้เยอะๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นรูปภาพหรือข้อความเล็กๆน้อยๆก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีกว่า เน้นพลังบวกเยอะๆนะครับ เพราะว่าการสร้างทัศนคติในทางบวกเนี่ยมันดีต่อสุขภาพจิตด้วยนั่นเองนะครับ สองแล้วก็คือการแบ่งปันสาระดีๆนะครับใช้โซเชียลมีเดียพบปะพูดคุยกับเพื่อนแล้วนะครับ เวลาเราไปเจออะไรดีๆ บทความดีๆ ที่มันสามารถสะท้อนได้หรือให้ข้อคิดที่ดีได้เนี่ย เราก็สามารถแชร์ให้กันได้ สามเลยใช้เป็นที่รวมตัวกันทำความดีนะครับตัวอย่างเช่น คนที่มีใจรักเหมือนกันมารวมกันจัดค่ายอาสาบนดอยอย่างเงี้ย อันที่สี่เลยก็คือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน อันนี้ก็คือเวลาเราเจอปัญหาหรือเราอยากจะทราบว่าวิธีการแก้ปัญหาที่เราคิดไม่ออกเลยเนี่ยเราก็สามารถเปิดรับคำปรึกษาจากผู้ที่มีความรู้ในโลกออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน พวกนี้เขาก็จะมาให้คำปรึกษาว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาเคยผ่านมาแล้ว เขาก็จะอาจจะมีวิธีการที่หลากหลายมากกว่าเรานั่นเองนะครับ